สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักประจำเดือนเมษายนระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบหก เมษายนนะครับ ของชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบราศีและลัคนานะจ๊ะ คือแต่ขอให้อ้างตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ คลิปนี้มันจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมิถุนทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นบอกไว้ก่อนว่าผมไม่สามารถทำให้ชาวราศีมิถุนทั้งหมดเนี่ยดวงชะตาเป็นไปตามนี้ได้ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ย แล้วดวงคนระหว่างคนรักเนี่ยจะมีการสลับการกระทำกัน หรือดวงมันตรงกันข้ามกันนะครับ ก็ให้ดูดีๆนะครับว่าคุณอยู่ในเคสไหน ส่วนชาวราศีมิถุนท่านใดที่มาดูในที่มีการห่างหายคนรักหรือมีการเลิกลากันไปแล้วครับ แล้วคุณมาดูดวงตามคลิปนี้ แล้วคุณรู้สึกว่าดวงไม่เป็นไปตามนี้ มันแปลว่าดวงคุณระหว่างคนรักเนี่ยมันมีการหลุดออกจากกันแล้วนะครับ ดวงคุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉะนั้นให้ไปดูในคลิปหมวดของคนโสดแทน แต่ชาวราศีมิถุนท่านใดที่มีการห่างหายคนรักหรือเลิกลาไปแล้ว แต่ว่าดูแล้วมันยังเป็นไปตามนี้อยู่ ก็แสดงว่าดวงคุณหรือคนรักยังไม่หลุดออกจากกันเนาะ ก็ขอให้อ้างอิงให้ดูคลิปนี้ไปเลยนะครับ อ้างอิงคลิปนี้เป็นหลักนะจ๊ะ เลือกเอาคลิปใดคลิปหนึ่งเนาะ ไม่ต้องดูทั้งสองคลิปนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนในอดีตปัจจุบันอนาคตมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามองว่าคุณก็มีอาจจะมีเรื่องวิตกกังวลคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่ครับ ความทรงจำที่แย่ๆเก่าๆของคุณอยู่ครับ อือฮึ จากใครบางคนที่คุณรู้สึกแบบว่าเบื่อในพฤติกรรมของเขาอะที่เขาทำพฤติกรรมที่ไม่ดีกับคุณแหละ คุณรู้สึกเหนื่อยเบื่อ อือฮึ ก็ลังเลเนาะ รู้สึกเบื่อลังเล มันเป็นความรู้สึกเหนื่อยเบื่อคนคนนี้ คนคนคนเหนื่อยและเบื่อคนคนนี้ครับ ในใจคุณอะ อือฮึอืม รู้สึกไม่ค่อยพอใจ มีแต่ความรู้สึก คิดแต่เรื่องปัญหา มันมีแต่เรื่องราว เรื่องราวที่มีปัญหากับคนคนนี้มาตลอดเลย คุณรู้สึกมีแต่เรื่องตีเรื่องนี้เข้ามาในหัวตีกันในหัวตลอดเวลา รู้สึกเบื่อเหนื่อย สร้างปัญหาอีกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกอย่างนั้น อือฮึ อยากจบ รู้สึกว่า เออ ฉันควรไปมองหาอะไรใหม่ๆมากกว่าครับ คุณคิด คุณคิดอย่างนั้นเนาะ จบได้แล้วล่ะปัญหาต่างๆเหล่านี้ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ แล้วปัจจุบันล่ะเกิดอะไรขึ้น อืม เรามองว่าก็ อือฮึ ดูอีกใบหนึ่ง เรามองว่า <chuckles> มันก็เหมือนยังไม่หลุดเต็มร้อยเนาะ เหมือนคุณกำลังมีช่วงที่คุณตัดสินว่าทำยังไงดี จะเดินหน้าหรือทำอะไรต่อไป อะไรดีอย่างเงี้ยครับ ขอโทษทีจ้ะ ผม อืม อาจจะมีการพูดคุยหรือมีการอะไรก็แล้วแต่ มีการพูดคุย มีการสื่อสารอะไรเกิดขึ้นระหว่างคนคนนี้ครับ แต่เหมือนคุณก็รู้สึกอยากปล่อยไปแล้วอะ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ จะเป็นส่งไลน์ ส่งสติกเกอร์ โพสต์เพลงถึงอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณรู้สึกว่าฉันตัดสินใจอยากปล่อยคนคนนี้ไปแล้วอะ ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วรู้สึกเบื่อในปัญหา อยากออกจากปัญหานี้แล้วอะ มีแต่ปัญหา คุณอยากออกจากปัญหา เบื่อ อยากไปเจอความรักที่มีความสุขมากกว่าครับ ไม่อยากเจอปัญหาอะไรแบบเนี้ย อือฮึ แต่เหมือนก็ยัง ยังตัดเหมือนยังตัดใจไม่ได้เต็มร้อยยังตัดเขาออกออกจากชีวิตไม่ได้เต็มร้อยครับเพราะอาจจะมีการต้องวนเวียนมาเจอกันในบางท่านเนาะ อือฮึก็ยังตัดไม่ได้เต็มร้อยยังมีความรู้สึก สงสารมันก็มีความรู้สึกเสียดายบ้างนะครับวูบขึ้นมาในในบางอารมณ์ จ้ะอ่ะเดี๋ยวมาดูความในใจระหว่างลึกลึกๆระหว่างคุณกับเขานะครับคิดยังไงต่อกันเนาะมาดูกัน ความความในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขานะครับอือฮึเรามองว่าคุณเองก็รู้สึกอืม จริงๆก็ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่บ้างนะแต่ว่ารู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อยกับปัญหาคุณรู้สึกเบื่อปัญหาเหนื่อยกับปัญหามากกว่าครับอืมเพราะว่าเหมือนเพราะเหมือนคุณคิดว่าคนคนนั้นของคุณน่ะก็ไม่เวลามีปัญหาอะไรก็ไม่เห็นมาช่วยแก้ปัญหาอะไรให้คุณเลยอะครับคุณรู้สึกอย่างงั้น <chuckles> อืมรู้สึก เบื่อในพฤติกรรมของเขาอะไม่ค่อย พฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีกับเขาหรือการพฤติกรรมที่ไม่อาจจะมีพฤติกรรมที่เขามีคนอื่นหรือพฤติกรรมที่เขาแบบไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรเลยในปัญหาเวลามีปัญหาแล้วรู้สึกทิ้งปัญหาให้คุณอยู่คนเดียวครับคุณรู้สึกแย่อืมเลยไม่ค่อยอยากแบบเวลากลับเขากลับเข้ามานะมันก็มีความรู้สึกดีบ้างแต่ก็รู้สึกเหนื่อยอะเบื่อ <chuckles> อืมก็เลยคิดว่าเออถ้าเป็นอย่างงี้จบไปไหมตบจบไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากไปตัดใจจบไปอย่างงั้นนะครับช่วงเนี้ยเนาะ แล้วก็ในปัจจุเอ่อเขาล่ะคิดยังไงกับคุณเนาะมาดูกันเขามองว่าทำไมคุณแบบ รู้สึก เบื่อหน่ายเขาเหรออะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกสังเกตพฤติกรรมคุณนะว่าคุณรู้สึกมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปรู้สึกเบื่อไม่ชอบใจเขาเบื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลยคิดแบบว่า ประมาณ <chuckles> พยายามหาเรื่องคุณอยู่อะพยายามคิดหาเรื่องคุณรู้สึกไม่พอใจว่าคุณเป็นอะไรทำไมต้องทำอย่างงี้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ อืม อยากให้คุณกลับมาคุยดีๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึแต่ว่าเขาเหมือนว่า อยากให้คุณกลับมาคุยดีๆเป็นคนดีคนดีๆที่คที่ดีคเคยดีกับเขาอะยังไงอย่างงั้นก็อยากให้กลับมาเป็นอย่างงั้นนะครับแต่เหมือนว่าคุณไม่สนใจเขาก็เลยแบบเออถ้าไม่สนใจเขาก็ไม่สนใจเหมือนกัน เป็นทิฐิมานะขึ้นมาเสียงั้นนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูในอนาคตสิบห้าวันข้างหน้าเนาะว่าชาวราศีมิถุนจะเจออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เออ มาดูในอนาคต สิบห้า วันข้างหน้านะ ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบหก เมษายนนะครับ ว่าชาวราศีมิถุนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะ อืม เรามองว่า เขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอยู่แหละ อืม คนคนนั้นของคุณนะครับ ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แหละเนาะ อือฮึ คุณเองก็รู้สึก มันก็ยังเป็นความรู้สึกดีนะ ที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่เหมือนคุณจะไม่ค่อยโฟกัสเขาเท่าไหร่ละ จะพยายามหันไปมองอย่างอื่นมากกว่าครับ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย อืม คนคนนี้กลับมาแล้วรู้สึกมันเหนื่อย มีแต่ปัญหาเรื่องรักสามเศร้าบ้าง หรือปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง คุณรู้สึกอย่างนั้นนะครับ คุณเลยรู้สึกว่าถ้าจะกลับมาครั้งเนี้ย คุณจะตัด ตัดสินใจให้เด็ดขาดอะ เหมือนปัญหาอะไรจะต้องเคลียร์ให้มันเด็ดขาดให้มันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ คุณจะพยายามเคลียร์ปัญหาให้มันเด็ดขาดมากขึ้นนะครับ เหมือนถ้าเกิดเขายังอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย อ่ะ คุณก็ต้องเคลียร์ให้มันรู้เรื่องนะ ให้มัน ให้มันดีขึ้น แต่เราเหมือนว่าสิ่งที่คุณพูดไปมันก็เหมือนเดิม <chuckles> เขายังทำพฤติ พฤติกรรมเหมือนเดิมอยู่อ่ะ เขาก็ยังมีปัญหาทำตัวมีปัญหาเหมือนเดิมกับคุณทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ อืม ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะ ต่อหน้าคุณอ่ะอาจจะแบบเหมือนดีขึ้นน่ะ แต่จริงๆก็ทำ ทำ ทำตัวลั้นลาร่าเริงเหมือนเดิมอยู่ แล้วเรามองว่าคุณเองก็รู้สึกเบื่อ อยากหันไปมองอะไรอย่างอื่นแล้วล่ะ แต่ก็ยังตัดเขาไม่ได้ครับ ยังตัดคนคนนี้จากใจไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ถึงเขาจะสร้างปัญหาให้คุณยังไงนะ คุณก็ยังมีความเสียดายเขาอยู่อะครับ อืม เป็นความเสียดาย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี มันคาราคาซังอยู่ขนาดเนี้ย <chuckles> เนาะ ก็จะเป็นภาวะคาราคาซังอยู่ระหว่างคุณกับเขานะครับ ก็จบการคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีมิถุนไว้แค่นี้เนาะ เจอกันใหม่วันที่ สิบเจ็ด เมษมิถุนายน เอ้ย วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ชาวรา ชาวราศีมิถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า